ฉ,ฉ,ฉันรู้ว่าพวกคุณเป็นมิชาชีพนี่คำก็ป้าสองคำก็ป้าถึงฉันจะ5้าสิบวกแต่ฉันก็ไม่สะดวกแก่นะคะคนวันเหนือมึงทำอะไรบ้างนอกจากหลอกชาวบ้านเขาอะ่ะมึงก็ดีแต่หลอกคนแก่นั่นแหละอยอีวอีออแค่นี้แหละแม่แบบเนี้ยมีแค่หนึ่งในร้านแต่ยังมีแม่อีกหลายคนที่สูญเสียไปกับมิชาชีพเหล่านี้ ว่าว่าเธอจะทำอย่างไรเนี่ยว่าเรื่องราวว่า,า,า,า<ม>ไปธนาคารกำลังหมดเลยมีโบได้จาัดก,การน,นานไปจริงๆถูกไหมเนี่ยอยากจะฆ่าตัวตายเลยนั่นเนี่ยไม่อยากอยู่แล้วทำร้ายตัวเองแล้วยังจะทำร้ายลูกลูกอยากให้ค่าน้ำนมกลายเป็นค่าเสียหายเลยครับแม่ รักแม่โหลดฮูสคอให้แม่รู้ทันโจรฟรีมันจะขึ้นว่ามีอาชีพถ้าเขาโทรมาก็กดตัดสายได้เลยป้องกันโจรทั้งแม่ทั้งลูกไม่มีใครตัดสายเก่งเท่าแม่คุณฮูสคอหากต้องการแจ้งเบาะแสหรือรับความช่วยเหลือโทรสายด่วน1441ครับ